สวัสดีครับ พบกับ Onet คณิตศาสตร์ 64 ข้อ 6 นะครับ กำหนดให้ประพจน์จ้อยเป็นคนตรงต่อเวลาและ คืออะไรครับ และคือนี่ครับ ไม่ได้ใส่แว่นตาแสดงว่า จ้อยตรงต่อเวลา ไม่ได้ใส่แว่นตาก็คืออะไรครับ และอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องเป็น คือทีตัวเนี้ยคือ ไม่ ใส่ แว่นตา ส่วนว่า นี่ไม่ใส่แว่นนะถ้าใส่แว่นนี่คือเป็น false ถ้าไม่ใส่แว่นคือจริง เป็นจริงนะครับ ตรงต่อเวลานะครับตรงต่อเวลาถ้าไม่ตรงต่อเวลาเป็นเท็จนะครับ จ้อยเป็นคนตรงต่อเวลา ก็ต่อเมื่อ จ้อยใส่นาฬิกา ใส่นาฬิกาคือจริง นะเป็นเท็จนะครับเป็นเท็จก็คือ ไม่จริงครับ อันเนี้ยคือ ใส่นาฬิกาแล้วเป็นเท็จแสดงว่า อันเนี้ยคือใส่นาฬิกา มันก็ได้ว่า ใส่นาฬิกาเนี่ย เป็นเท็จ ตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นจริง ตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นจริง ไม่ใส่แว่นตาใส่แว่นตาเนี่ยเป็นเท็จ โอเค ใส่ไป ตรง เวลาเป็นจริง ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงใส่แว่นตาก่อน ใส่ แว่น เป็นจริง ใส่นาฬิกา เป็น ใส่ ไม่ใช่ แป๊บนึง ตรงตัวเวลาเป็นจริง ใส่นาฬิกาเป็นเท็จ ใส่ นาฬิกา เป็นจริง แต่ว่าเป็นจริงใส่นาฬิกาเป็นจริงทุกต่อเวลาเป็นจริง ถ้าจ้อยใส่นาฬิกาข้อมือ ใส่นาฬิกาข้อมือเป็นจริง แล้ว จ้อยไม่ใส่แว่นตาใส่แว่นตาเป็นจริงจ้อยไม่ใส่แว่นตาก็เป็นเท็จถ้าจริงและเท็จเป็นเท็จ ข้อใดเป็นเท็จอ่ะตอบข้อ1ครับ จบ นะมาดูข้อต่อไปครับ ถ้าจ้อยใส่นาฬิกา จริง แล้วจ้อยใส่แว่นตาใส่แว่นตาเป็นจริงด้วย ถ้าจริงและจริงเป็นจริง อันนี้ไม่เท็จครับไม่เอา จ้อยใส่แว่นตาใส่แว่นตาคือจริง ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อต้องเหมือนกันนะครับ จ้อยใส่นาฬิกาด้วย ใส่นาฬิกาเป็นจริงด้วย เอาเป็นจริงดีครับ จ้อยไม่ได้ใส่แว่นตาไม่ได้ใส่แว่นตาคือเท็จ ไม่ใส่แว่นตาคือเท็จนะครับ และไม่ได้ใส่นาฬิกาข้อมือแต่นาฬิกาข้อมือเป็นจริง เท็จและเท็จ เป็นอะไรครับเป็นเท็จ ฮะ เท็จและเท็จออกเท็จและเท็จเป็นจริงครับ จ้อยใส่แว่นตาใส่แว่นตาคือจริงครับจริง แต่ ไม่ได้ใส่นาฬิกาข้อมือ ใส่นาฬิกาเป็นจริง คำว่าแต่คือจริงและจริงจริงและจริงครับ เป็นจริง ก็ตอบว่าข้อ A ข้อ1ครับ เป็นเท็จอย่างเดียวครับ เราก็เทคนิคก็คือ เราต้อง เคลียร์ก่อนว่าคำว่าอะไรเป็นจริงอะไรเป็นเท็จครับเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นจริงอะไรเป็นเท็จครับ แล้วเราก็ใช้ และหรือก็ต่อเมื่อถ้าแล้วนะครับ ไปเป็นอุปกรณ์ครับโอเคครับ